ยูทูบเบอร์คนดังของประเทศไทยข้ามโขงฝั่งลาวเพื่อไปโปรโมทการท่องเที่ยวในลาว แต่โดนคนลาวออกมาขู่ทำร้าย ออกมาขู่ฆ่า งานนี้การท่องเที่ยวคงพังทลายด้วยฝีมือของคนลาว สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกันเนาะครับเนาะ กับบ่าวนุลูกลาวใต้ เช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าบ่าวนุได้เฮ็ดคลิปไปเนาะครับเนาะ กับเรื่องราวที่ว่าก็คือล่าสุดจะมีการเปิดเหมือนแบบการเดินรถเนาะครับเนาะ ระหว่างกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือว่าสถานีกลางบางซื่ออภิวัฒน์นั่นเองครับ จนไปถึงเนาะครับเนาะ เดินขบวนจนไปถึงเหมือนการส่งผู้โดยสารพี่น้อง โดยการจะเปิดในเดือน หรือว่าในวันที่ 19 ในเดือนนี้เนาะครับเนาะ คือว่าหลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอ บ่ว่าจะเป็นคนลาวเนาะครับเนาะ ที่อยากข้ามมาฝั่งไทย แต่ว่าคนไทยงานนี้คงไม่อยากไปลาวแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าล่าสุดเนาะ ก็เหมือนเห็นยูทูบเบอร์ฝั่งไทยพี่น้องเนาะ เป็น โอ้โห คนดังนะครับเนาะ คนติดตามหลายล้านเลย ก็คือทีมงานของพี่ประธานห้างนั่นเองครับ เหมือนเพิ่นไปถ่าย MV เนาะครับพี่น้อง ไปถ่าย MV ไปโปรโมทการท่องเที่ยวในลาวเนาะ ไปดึงคนลาวที่มีคนรู้จัก เหมือนแบบมาร่วมโปรเจกต์ทำหนังทำอะไรนะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มีการถ่าย MV แต่เรื่องราวเนาะครับเนาะ มันกะเหมือนไปเที่ยวแล้วครับพี่น้อง โดนคนลาวนะครับพี่น้อง ขู่เลยครับ ขู่พี่เขาเลยบอกว่า เหมือนแบบว่าบอกว่าจะขู่ฆ่าอะไรประมาณนี้ครับพี่น้อง มัน บ่าวนุไปอ่านบนคอมเมนต์นะ ยังแบบว่าสะเทือนขวัญครับพี่น้องเนาะ มีคนลาวออกมาบอกว่า พูดแบบนี้นะครับ บอกว่าอยากเห็นลูกปืนเข้าสมองคนสักครั้ง เพิ่นว่า ติดตาม แบบพูดคำหยาบเนาะครับ บอกว่าติดตามเราเลย มีข่าวกับคนพวกนี้แน่นอน ให้โอกาสคนพวกนี้ มีกิจกรรมร่วมกันอีกหลายๆคน ก่อนที่จะเหมือนแบบทำร้ายจะฆ่าอะไรประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ เหมือนแบบ ก็คือรอให้พวกทีมงานของอ้ายเพิ่นมาหลายๆคนก่อน แล้วจะขู่ฆ่า เพราะว่าถ้าว่าฆ่าก็คือฆ่าหลายๆคนถึงจะคุ้มประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ แล้วอ้ายเพิ่นก็คือแบบออกมาแสดงความคิดเห็นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องว่าเพิ่นจะมีปฏิกิริยาอย่างไรครับผม
ผมอ่านออกอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
เออ อย่าว่าอ่านบ่ออกเด้
เพิ่นอาจจะไม่ใช่ FC เราเนาะ
ครับ
เป็นตัวหนังสือของพี่น้อง สปป.ลาว อย่าเม้นแบบนี้นะ มันจะทำให้ เขาเรียกอะไรเนาะ ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันเนาะ ที่พวกเราไปท่าแขกแขวงคำม่วน คือพวกเราไปหา FC ที่สำคัญเราต้องมีพี่น้องแน่นอน พี่น้องจะกล้าไปปานนั้น
แม่น
คุณพี่บอกว่า อุ้ย ประมาณนี้นะ
เออ
นี่ก็เจอได้พี่
เออ
นี่เจอได้ เพราะว่าญาติผมอยู่คำม่วน
ครับ
พี่ก็อยู่แถวนั้นแหละ มาคอมเมนต์แบบนี้ คิดว่าอาจจะหลอนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ
เออ
เด้อ เจ้านะ หรือว่าอิจฉาบ่
เอางี้ ทักมาเลย ถ้าเห็นทักมาเลย
อ่ะ
ทักมาเลย โดย เดี๋ยวเจอกันที่
ถึงบ้านเลย
ต้นตาลก็ได้
ต้นตาล
ต้นตาลก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นไอ้
ต้นตาลหรือ
ต้นตาลนะ
อันนี้บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดนะ แต่ว่า
ไม่ได้พาดพิง เอาคนนี้คนเดียว
คนนี้คนเดียวนะ
คนอื่นเขาต้อนรับดี
เออ ต้อนรับ
คุณรู้ไหม ดีเลยนะ คุณพิมพ์อย่างเงี้ย คุณจะทำให้พี่น้องทางท่าแขก หรือว่า สปป.ลาวเนี่ย เขามาคอมเมนต์ถล่มเจ้าเด้อ สิบอกให้
อีกอย่างผมไปเป็นการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่
นะครับ นักท่องเที่ยวแล้วก็จะไปเที่ยวประเทศเจ้า
ใช่
แล้วก็เม็ดเงินก็จะไป เศรษฐกิจก็ดี
ใช่
เจ้าก็จะได้รับผลกระทบด้วย ได้ผลประโยชน์ด้วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
ใช่
เศรษฐกิจดีเจ้าก็อยู่ดีกินดี ที่พวกผมไปนะครับ ไปเหมือนโปรโมทไปเที่ยว ที่สำคัญไปเยี่ยมไปยามพี่น้อง
แม่น
เจ้าจะเมียนมีเด้อ
แต่ว่า FC นะ ตอนไปเที่ยวต้นตาลนะ ถามหาประธานห้าง โอ้ย ถามไอ้ปอบดำเนาะ ไอ้ปอบดำเนาะ
แม่นครับ
มันมีแค่บ่กี่คน
อบอุ่น อบอุ่นมากครับผม อบอุ่นเบิดทุกคนนะครับผม
เอางี้
มีแต่เจ้าเหรอ คอยเบิ่งเลย
เราอย่าไปใส่ใจ เศษขี้ปะติ๋ว คนส่วนใหญ่เขารักเรา
แม่น
ไอ้ส่วนเล็กนี่ ว่าไงนะ อิจฉา ทำไม่ได้แบบเขา เห็นเขามาเที่ยวบ้านแล้ว ก็อิจฉา ก็พิมพ์มา พิมพ์ซะยาว เอาเวลาพิมพ์ยาวๆ เนี่ยไปทำการทำงานเด้อ เจ้าหน่อยเป็นนั้นเป็นนี้มา ไปโฮงหมอเขาซักยาแล้วมันจะยากเดี่ยวใด
รถทัวร์พร้อมยัง
พร้อมยัง
สปป.ลาว รถทัวร์พร้อมยัง ลุย
เอาละครับเนาะ นะ หรือว่าท่านผู้ชมได้เห็นนำกันครับ หรือว่าเป็นเนาะ เรื่องราวของ โอ้โห พี่น้องยูทูบเบอร์เนาะ ที่ว่าเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่เลยนะ อ้ายเพิ่นแบบเป็นเหมือนแบบนายห้างเลย ก็คือมีการทำเพลงเนาะครับเนาะ เห็นอ้ายเพิ่นเฮ็ดเพลงหลายเพลง แล้วก็มีตัวตนเนาะครับเนาะ หรือว่ามีชื่อเสียงมากอยู่ในประเทศไทย หลายๆ คนมักหรือว่าชอบในคอนเทนต์ของพี่เพิ่นนะ บ่าวนุยังติดตามเพิ่น เพิ่นมักเฮ็ดเกี่ยวกับละครเนาะครับเนาะ ละครเพลงต่างๆ แล้วก็เป็นสายเฮฮา อันนี้คือ หรือว่าหลายๆ คนอาจจะได้เห็นแล้วครับพี่น้อง บ่าวนุเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาเจ้าเนาะ ก็คือเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ครับ มีเพลงหลายล้านวิว อันนี้ครับ คือนี่แหละครับ จุดจบเนาะครับเนาะ หรือว่าเรื่องราวที่บ่าวนุอยากเว้าว่า การท่องเที่ยวในลาวมันพังทลายย้อนว่าฝีมือของคนลาวที่ไม่มีการศึกษา ที่ไม่รู้จักคำว่ามิตรภาพ หรือว่าบ่ฮู้จักคำว่ามิตรเพื่อนที่ดีคือหยังพี่น้อง การที่ว่าอยากให้ประเทศอื่นมาเที่ยวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ คำว่าเพื่อนบ้านที่ดีมันบ่มี อันนี้เห็นนำกันครับ หลายๆ มุมหลายๆ หม่องที่บ่าวนุเคยเฮ็ดคลิปไปแต่ละครั้งเนาะ ก็คือล่าสุดเลยครับพี่น้อง จะมีการเปิดรถไฟฟ้าหรือว่าเปิดรถไฟครับเนาะ ที่ว่าเดินแต่กรุงเทพถึงเวียงจันทน์ มันพังทลายแล้วครับพี่น้อง มันพังทลายเนาะ คิดเบิ่งครับ ภาพพจน์บ้านของมันเป็นจั่งใดแล้ว อ้ายเพิ่นมีคนติดตามเท่าไหร่ คนที่อยากมาเที่ยวเขาไปเห็นคลิปอ้ายเพิ่น แล้วเขาสิคิดจั่งใดครับ มุมมองเนาะครับเนาะ นักท่องเที่ยวชาวไทย หรือว่าคนอื่นที่เขารู้จักภาษาไทย ส่วนหลายภาษาไทยพี่น้องดังไกลทั่วโลกเนาะ หลายๆ คนอยากรู้อยากเรียน เชื่อว่าหลายๆ คนฮู้ภาษาไทย แล้วเขาไปเห็นมุมมองเนาะครับเนาะ ความแบบเหมือนที่คลิปนั่นแหละครับเนาะ แบบเหมือนคนลาวออกมาขู่ฆ่าเนาะ แล้วก็พวกอ้ายเพิ่นก็เหมือนแบบมาออกก็เดือดแล้วครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลายคนก็เดือด เพราะว่าข้ามไปฝั่งลาวก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายครับ ข้ามไปด้วยความเป็นมิตรไมตรีที่ดีครับ ข้ามไปอยากสนับสนุน อยากเหมือนแบบผลักดันคนลาว เพิ่นข้ามไปฝั่งลาว เพิ่นก็ไปถ่าย MV กับสาวลาวพี่น้อง ไปถ่ายละครหรือว่าไปถ่าย MV เพลงนะ แบบว่าเพื่อโปรโมทคนลาวพี่น้อง อยากให้คนลาวมีชื่อเสียง แล้วก็ประเด็นที่สองก็ไปโปรโมทสถานที่ครับ ไปถ่ายสถานที่ในลาวแต่ละบ่อน บ่อนที่ว่าเป็นตาท่องเที่ยว หรือว่าบ่อนที่สวยๆ งามๆ พี่น้อง อันนี้มันดีส่ำใดแล้ว เหมือนแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะ เหมือนล่าสุดนี่แหละ คือการปั่นเรทเงินมา ยิ่งเฮ็ด ยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยสับสนวุ่นวาย แต่ว่าตอนนี้ครับ เหมือนการมาขู่ฆ่า การมาขู่ทำลาย อันนี้ครับพี่น้องคิดเบิ่งว่ามันร้ายแรงขนาดไหนนะ ที่แบบว่าคนในชาติของเรามาขู่ฆ่านักท่องเที่ยวที่เขาไม่ได้อะไรเลยจากประเทศลาวพี่น้อง ก็คือเพิ่นมาด้วยความปีติยินดี ด้วยความมีการเชื่อมสัมพันธ์ลาวไทย มีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งลาว ก็คืออ้ายเพิ่นบอกไปเนาะ มีญาติพี่น้องอยู่คำม่วน เพิ่นไปเพื่อสนับสนุนหรือว่าไปเพื่อการโปรโมท ไปถ่าย MV เพลงเพิ่น อันนี้ครับ แต่ว่าในมุมมอง ถ้าเพิ่นไปแล้ว เพิ่นได้รับความเมตตาปราณี หรือว่าได้รับความพึงพอใจจากพี่น้องฝั่งลาว มีการต้อนรับขับสู่ แล้วมันก็บ่เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าเรื่องราวอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าบ่าวนุจะบ่อยากให้พี่น้อง หรือว่า FC ฝั่งไทยเนาะครับเนาะ หรือว่าพี่น้องที่มีแผนอยากไปลาว แต่ว่าอันนี้บ่มีแบบเจตนาอยากให้เบิ่ง เหมือนแบบว่า คนดีก็มีครับพี่น้องเนาะ คนลาวบ่อึดครับพี่น้อง ที่คนดี คนต้อนรับขับสู้พี่น้องฝั่งไทยมีเยอะครับ แต่ว่าภาพพจน์คือบ่าวนุเว้าไปแต่ละครั้งนั่นแหละว่า การท่องเที่ยวมันต้องบวกกับการเป็นมิตร หรือว่าการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนาะครับเนาะ แล้วก็บวกกับ ถ้าว่าปลาตัวเดียวเนาะครับเนาะ มันอยู่ในข้องพี่น้อง แล้วตัวหนึ่งมันเน่า หลายๆ ตัวไม่เน่า มันสิเป็นจั่งใด ปลาตัวเดียวมันก็เน่าเบิดข้องแล้ว ก็คือแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะ เหมือนคนลาวคนเดียวทำให้การท่องเที่ยวในลาว ภาพพจน์ในลาว มันเสียหาย เพราะว่าข่าวนี่ก็เหมือนแบบเพิ่นก็เป็นคนดังอยู่แล้วพี่น้อง แค่คลิกลงโซเชียลเนาะครับเนาะ แค่อ้ายเพิ่นคลิกลงโซเชียลบาดเดียวนี่ คนรู้จักกันหลายประเทศพี่น้อง คนทั่วโลกหรือว่าคนทั่วประเทศไทยเนาะ ที่เขาติดตามอ้ายประธานห้างครับ กี่ล้านคนครับ บ่จักช่องทางติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก ยูทูบ รวมกันแล้วหลายล้านคน นี่แหละครับเนาะ ผลเสียหายจากคนคนเดียวทำการท่องเที่ยวพัง ก็คือนี่แหละครับเนาะ ล่าสุดถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่าพี่น้องฝั่งไทยนี่สิเป็นจั่งใด แต่ว่าคอมเมนต์นะ บ่าวนุไปอ่านนะ คอมเมนต์คนลาว หรือว่าคอมเมนต์คนไทยหลายๆ คนเขาเจ้าออกมาแชร์เนาะครับเนาะ แต่ว่าคอมเมนต์คนลาวนี่บอกว่า คนนี้อาจสิหลอนเนาะครับเนาะ แต่คนลาวบอกหลายๆ คนเนาะครับ บอกมาขอโทษ มาขอโทษแทนอ้ายเพิ่น ที่คนลาวคนนี้ไม่มีความคิด ไม่มี เหมือนแบบไม่มีสมองอะไรพี่น้อง ไม่มีความคิดเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนาะครับเนาะ ไม่มีจิตสำนึกการที่จะทำให้แขกบ้านแขกเรือน มีความปีติยินดี มีความที่แบบว่าเฮ็ดจั่งใดครับ สิให้คนหลงใหลในประเทศลาว อันนี้ครับเนาะ แต่ว่าคนลาวก็ขอโทษ มันก็ขอโทษก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่ามันผลตอบรับมันก็คือแบบเหมือนแบบทำผิดแล้วมาขอโทษอย่างนี้มันก็บ่ได้เนาะครับเนาะ การที่ว่าจะขอโทษมันต้องขอเลยแบบว่าคนที่เฮ็ดผิดจั่งมาขอโทษ อันนี้คนเฮ็ดผิดคนหนึ่งและคนหนึ่งมาขอโทษมันบ่ได้ครับเนาะ มันบ่ได้ดีแบบนี้ เห็นคอมเมนต์ของคนลาว แล้วก็เห็นคอมเมนต์ของคนไทยครับ หลายๆ คนบอกว่า งดเที่ยวไทย งดเที่ยวลาวถาวรเลย ถ้าเป็นแบบนี้ ผมกลัวแล้ว คอมเมนต์ต่อมา แต่ก่อนไปลาวคนลาวน่ารักนะ แต่ตอนนี้คือผมไม่กล้าไปลาวจริงๆ เพราะคนลาวบางคนยังมีนิสัยแบบนี้ อันนี้ครับพี่น้องเนาะ มุมมองหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่มันเฮ็ดให้ภาพพจน์หรือว่าการท่องเที่ยวในประเทศลาวมันพังทลาย ตั้งแต่คือบ่าวนุเว้าอะ ที่ว่าคนลาวปั่นเรทเงินนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวไทยสับสน ไม่รู้จะไป ไม่รู้จะโดนหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างครับพี่น้อง โดนแม่ค้าสาวขายขูดรีด หรือว่าโดนแม่ค้าสาวขายปรับเรทเงิน หรือว่าปรับเอาเปรียบหรือเปล่า อันนี้ครับเนาะ คือภาพพจน์หรือว่าการที่ว่าจะให้บ้านใดบ้านหนึ่งมีนักท่องเที่ยวที่ดี อันนี้บ่าวนุมาไทยนะ บ่าวนุตาสว่างเลย เพราะว่านักท่องเที่ยวฝั่งไทยนี่มันค่อนข้างว่าครึกครื้นตลอดพี่น้อง สถานที่ต่างๆ นี่ครึกครื้น คือเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นเฮ็ดกับนักท่องเที่ยว หรือว่าเพิ่นทำความสะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวยังไง เฮาควรเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องหรือว่า FC มีความคิดความเห็นอย่างไรครับเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้ แต่ว่าล่าสุดอยากถามความรู้สึกของท่านผู้ชมว่า ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องอยากมาเที่ยวประเทศลาว หรือว่าอยากมาเที่ยวฝั่งลาวหรือเปล่า สำหรับพี่น้องท่านใดครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าฝากติดตาม หรือว่ากดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอลาตัวไปก่อน สบายดี สวัสดีครับ